ณ หมู่บ้านบางขุนทด เสียงระฆังวัดยามเช้าดังมาแต่ไกล เสียงไก่ขันรับแสงอรุณ ผู้คนเริ่มจับจ่ายใช้สอยตามวิถีชาวบ้าน แต่ภายใต้ความสงบสุขแห่งหมู่บ้านนั้น มีหัวใจหญิงคนหนึ่งกำลังคลุกกลุ่นไปด้วยไฟแค้น เจ้าจำคำสาบานของเจ้าได้หรือไม่ ขุนแผน เจ้าว่าจะไม่ทอดทิ้งอีบัวคำ แต่เหตุใดจึงปล่อยให้ข้าอยู่หญิงม่ายทั้งเป็นจนถึงห้าปี บัวคำ สตรีผู้มีดวงหน้าอ่อนหวาน แต่แววตาแข็งกร้าว คืออดีตเมียรักของขุนแผน นายทหารรูปงามแห่งเมืองสุพรรณ แต่เมื่อชายผู้นั้นได้ยศ ได้ชื่อเสียง กลับทอดทิ้งนางไว้เบื้องหลัง หายไปกับหญิงสาวอีกนางหนึ่ง ซึ่งมีชาติตระกูล แต่บัวคำหาใช่หญิงที่จะยอมแพ้ต่อโชคชะตาไม่ ข้าจักทวงผัวของข้าคืน ไม่ว่าจะนอนอยู่ในเรือนหญิงใด ข้าจักไปฉุดมันกลับมาให้ได้ เสียงตะโกนของนางดังก้องไปทั่วทุ่งนา และนับจากวันนั้น บัวคำก็เริ่มการเดินทางของหญิงสามัญชน เพื่อทวงคนที่รักคืน และแม้ต้องแลกด้วยศักดิ์ศรี หรือลมหายใจของตนเองก็ตาม รุ่งเช้าแห่งวันขึ้นเก้าค่ำเดือนสิบสอง สายลมพัดเย็น ต้นตาลริมทุ่งนาพลิ้วไหว เสียงกรอบแกรบของใบไม้เสียดสีกัน บัวคำสวมผ้าซิ่นลายทาง สีหม่น คาดอกด้วยผ้าเก่าๆ แต่ดวงตากลับแน่วแน่ไม่เหมือนหญิงชาวบ้านทั่วไป เจ้าจะไปจริงเหรออีบัว เสียงยายเฒ่าทับทิม คนเฒ่าข้างบ้านเอ่ยถามอย่างเป็นห่วง เมืองสุพรรณมิใช่ที่สำหรับหญิงคนเดียวดอกนะลูกเอ๋ย บัวคำยกมือไหว้ ข้าเคยเป็นเมียมัน ขุนแผนมันเคยสาบานต่อหน้าเทวดาว่าจะรักข้าผู้เดียว แต่บัดนี้มันกลับได้นางเมขลา ลูกเสือป่าเมืองเหนือมาเป็นเมียใหม่ และทิ้งข้าไว้ให้ชาวบ้านเย้ยหยัน ดวงตานางแดงก่ำ เสียงสั่นเครือแต่เด็ดเดี่ยว ข้าจะไป ไม่ใช่ไปขอความรักคืน แต่จะไปทวงศักดิ์ศรีของข้าคืน หญิงสาวขยับผ้าบนบ่า ก่อนจะเดินออกจากหมู่บ้านไปโดยไม่หันหลังกลับ ณ เมืองสุพรรณบุรี เรือนขุนแผน ขุนแผนนั่งเอกเขนกอยู่บนตั่งไม้ รินน้ำใบเตยเย็นๆจากคนโทดิน จิบอย่างสบายใจ เมขลา หญิงสาวรูปโฉมคราน วัยสิบแปดปี นั่งพัดวีอยู่ข้างๆ เจ้าพี่คิดถึงบัวคำบ้างหรือไม่เจ้าคะ เมขลาถามเสียงเรียบ ขุนแผนยิ้มน้อยๆ นางคงลืมข้าไปนานแล้ว นางไม่มีกลิ่นกายหอมหวานเยี่ยงเจ้าดอกเมขลาของพี่ ยังไม่ทันจบคำ เสียงดังปึงปังดังมาจากหน้าประตูเรือน ขุนแผนออกมาเจอเมียเก่าของเจ้าหน่อยเถิด ข้ากลับมาแล้ว เสียงบัวคำดังก้องทั่วเรือน ขุนแผนสะดุ้งเฮือก เมขลาหน้าเสีย เสียงอีบัวคำ มันกล้าตามมาถึงที่นี่หรือ ประตูเรือนเปิดออก บัวคำยืนตระหง่าน พระสิ้นปลิวตามแรงลม ดวงตาสะท้อนเพลิงโทสะ ใต้แขนขวาถือไม้เท้าเรียวยาว เดินขึ้นบันไดด้วยฝีเท้าหนักแน่น ข้าบอกแล้ว ข้าจะทวงผัวของข้าคืน เสียงฝีเท้าหนักแน่นของบัวคำกระแทกขึ้นบันไดเรือนอย่างไม่เกรงใจใคร ดวงตาเปื้อนเหงื่อ แต่อาภรณ์เรียบร้อย ชายผ้าซิ่นเหน็บขึ้นอย่างคล่องแคล่ว มือขวากำไม้เท้าแน่น ดังจะใช้แทนความแค้นในใจ ขุนแผนยืนอึ้ง ริมฝีปากแห้งผาก เมื่อได้เห็นหญิงที่เป็นเมียเก่าครั้งหนึ่ง ที่เขาเคยทอดทิ้งไว้กลางคัน กลับมายืนจังก้าอยู่ตรงหน้า ราวกับผีหลอกกลางวันแสกๆ บัวคำ เจ้ามาได้อย่างไร เสียงเขาเอื้อมแอ้ม ฝืนยิ้มกลบเกลื่อน ข้าเดินมา ใช่ใช้เกวียนใช้ม้าอะไรทั้งนั้น เดินมาด้วยสองขาของข้านี่แหละ นางกระแทกเสียง ก่อนจะปลายตามมองไปทางเมขลา และนี่หรือ เมียใหม่เจ้า หน้าตาก็งั้นๆ ออกจะคล้ายหม้อกระทะอยู่นิดๆ เมขลาถึงกับสะดุ้งเฮือก ใบหน้าสะอื้นพองขึ้น อย่างผู้หญิงชนชั้นสูง ที่ถูกหยามศักดิ์ศรี บังอาจนัก เจ้ากล่าวหาข้าเช่นนี้ได้เยี่ยงไร เมขลาลุกขึ้นจากพื้น พยายามสะกดอารมณ์ แต่แววตาแทบจะฆ่านางได้ บัวคำเชิดหน้า ข้าไม่ได้กล่าวหา ข้าแค่กล่าวความจริง ขุนแผนรีบเข้ามาขวางระหว่างหญิงสองคน พอที บ้านนี้อย่าให้กลายเป็นสนามรบของนาง ข้ายอมรับว่าครั้งหนึ่งเคยรักบัวคำ แต่ตอนนี้ข้ามีเมขลาแล้ว บัวคำหัวเราะเยาะเย้ย ข้าไม่ได้จะมาอ้อนวอนให้เจ้ากลับไปรักข้าอีกหรอก ข้าแค่จะมาทวงคืนในสิ่งที่เป็นของข้า ศักดิ์ศรีของเมียหลวง ขุนแผนและเมขลาต่างนิ่งงัน บัวคำก้าวขึ้นอีกขั้น จนยืนเสมอหน้ากับทั้งสองคน หากเจ้าคิดว่าเจ้ามีเมียใหม่ได้ง่ายดายเยี่ยงนี้ โดยไม่ต้องรับผิดชอบ ข้าก็จักให้ทั้งเมืองรู้ว่า ขุนแผนทรยศเมียหลวง ทิ้งให้ข้าเหมือนผ้าขี้ริ้ว เมขลาหน้าซีดเผือด เพราะรู้ดีว่าหากคราวนี้แพร่ไปจนถึงเมืองหลวง ขุนแผนอาจถูกถอดยศได้ ขุนแผนกัดฟันแน่น แล้วเจ้าต้องการอันใด ให้ข้าส่งเงินเลี้ยงดูเจ้าหรือ หรือยกที่นาคืนไป บัวคำส่ายหน้า ข้าไม่ต้องการเงิน ไม่ต้องการนา ข้าจะอยู่ที่นี่ เป็นเมียหลวงของเรือนนี้ หากเจ้าไม่หย่าข้า ข้าก็มีสิทธิ์อยู่ตรงนี้ เมขลาหันมาหาทางขุนแผนทันที ท่าน ท่านจะยอมให้มันอยู่ร่วมห้องกับเราอย่างนั้นหรือ ขุนแผนยกมือลูบหน้าผาก รู้สึกเหมือนถูกกักขังในกับดักที่ตนเองสร้างขึ้น และบัวคำก็ไม่รอคำตอบ นางหันหลังเดินเข้าไปในเรือนอย่างไม่แยแส คืนนี้ข้าจะนอนในห้องเดิม ที่เจ้าสาบานรักกับข้า เสียงนางเย็นเฉียบ เหมือนสายลมวังเวงยามค่ำ ขุนแผนนั่งเหม่อมองตะวันตกดิน เมขลานั่งพับเพียบข้างๆ แต่ในใจทั้งสองปั่นป่วน ขณะที่บัวคำเปิดหีบเก่าในห้องนอน แกะสร้อยลูกปัดไม้ที่ขุนแผนเคยมอบให้เมื่อสิบปีก่อน มาแนบอก น้ำตาหยดหนึ่งไหลรินช้าๆ ไม่ใช่เพราะรักที่ยังค้างคา แต่เป็นเพราะใจที่ยังไม่ลืม ค่ำคืนแรกที่บัวคำกลับมายังเรือนเก่า ช่างเงียบงัน แต่มิได้สงบ เมขลานอนตะแคงหันหลังให้กับขุนแผน ดวงตากระพริบไม่หยุด เพราะความขุ่นเคืองในใจรุมเร้า ข้าเป็นถึงบุตรีขุนหมื่นแห่งเมืองเหนือ กลับถูกชายต่ำสักเอามาเป็นเมีย และวันนี้ยังต้องทนนอนร่วมเรือนกับหญิงบ้านป่าที่ผัวทิ้ง นางกัดฟันแน่น พลางลุกขึ้นเงียบๆ แล้วคลุมสไบออกจากห้องไป ณ ครัวหลังเรือน เมขลาเปิดกล่องสมุนไพรบางอย่างที่นางลักลอบนำมาจากแม่หมอเมืองเหนือ กลิ่นเหม็นขมลอยขึ้นจางๆ นางหยิบถุงผ้า เขียนด้วยหมึกแดงว่า ผงเสน่ห์ร้อยพันจิต จะให้มันอยู่ดีๆได้เยี่ยงไร ข้าไม่ใช่ผู้หญิงที่จะเสียของง่ายๆ เสียงนางกระซิบในลำคอ ดวงตาเป็นประกายเยี่ยงนางอสรพิษ คืนนี้ข้าจะทำให้ขุนแผน ไม่แม้แต่จะชายตามองนางบัวคำอีกเลย รุ่งเช้า บัวคำนั่งซักผ้าที่หลังเรือนเงียบๆ นางใส่ผ้าถุงขาดๆ เกล้าหมวยเรียบง่าย แววตานิ่งขรึม นางจุ่มผ้าในอ่างไม้ มือเรียวยังคงจดจำวิธีซักเสื้อของขุนแผนได้ไม่ลืม เสียงฝีเท้าเบาๆ เดินเข้ามาใกล้จากด้านหลัง เจ้าจะเอาใจใครหรือ ถึงมาซักผ้าตั้งแต่เช้ามืด เมขลายืนกอดอก สไบสีสดพาดเฉียง ดูตระหง่านดุจนางในวัง บัวคำไม่แม้แต่จะเงยหน้า ข้าซักผ้าของผัวข้า เจ้าต่างหากเล่าที่ต้องถามตนเอง ว่ามีสิทธิ์ใดมาอยู่ในเรือนนี้ เมขลายิ้ม ก็ในเมื่อข้าเป็นหญิงที่ขุนแผนเลือก คนที่เอ่ยคำรักคนสุดท้ายไม่ใช่เจ้าหรอกหรือ บัวคำชะงัก แต่มือยังไม่หยุดซัก เขาเลือกเจ้าเพราะเจ้าสวย เพราะเจ้ามีทรัพย์ แต่วิญญาณในอกของเขายังอยู่กับข้า เมขลาขบกรามแน่น ก่อนหยิบผลไม้แห้งในถุงยื่นให้ กินสิ ข้าทำเอง ใส่ใจผัวเจ้า เผื่อเจ้าด้วย บัวคำปรายตามองผลไม้ในมือเมขลา สังเกตเห็นสีแปลกๆเล็กน้อย แต่ก็รับมาไว้อย่างไม่แสดงอาการใด ขอบใจ นางหยิบผลไม้นั้นใส่ปาก เคี้ยวช้าๆ พลางจ้องมองเมขลา เมขลาพยายามกลั้นยิ้ม เจ้ารู้หรือไม่ ว่าข้าใช้สมุนไพรเสน่ห์ให้ขุนแผนรักข้าไม่ลืมหูลืมตา บัวคำยิ้มบางๆ ข้ารู้ และข้าก็รู้ด้วยว่าเสน่ห์ปลอมอยู่ได้ไม่นานนัก หากใจเขายังผูกขาดกับข้า คืนนั้น ขุนแผนฝันถึงบัวคำในค่ำคืนแต่งงาน หญิงสาวยิ้มอ่อน วางหมากเคี้ยวไว้ใต้หมอน พูดเพียงว่า เรือนนี้เคยมีข้า เคยมีเจ้าสาบาน เคยมีรักแท้ เคยมีเสียงหัวเราะ เจ้าจำได้หรือไม่ขุนแผน ชายหนุ่มสะดุ้งตื่น น้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว ข้างหมอนของเขามีหมากคำหนึ่งวางอยู่ เหมือนในฝันไม่มีผิด หลังเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้น ขุนแผนเริ่มหลีกเลี่ยงเมขลาโดยไม่รู้ตัว รู้สึกบางอย่างเริ่มตื่นขึ้นมาในใจของเขา ทำไมข้าจึงฝันถึงแต่บัวคำทุกคืน เขาบ่นพึมพำขณะยืนมองเงาในน้ำยามเย็นหลังเรือน ในขณะเดียวกัน เมขลาก็ไม่อยู่เฉย นางเริ่มโรยผงเสน่ห์ในน้ำดื่ม อาหาร และแม้กระทั่งผ้าเช็ดหน้า แต่น่าประหลาดใจ ขุนแผนกลับยิ่งเบื่อหน่าย หงุดหงิดง่าย ห่างเหินจากนางมากขึ้นทุกที วันหนึ่ง เขากลับบ้านเจอบัวคำนั่งเย็บชายผ้าให้ตนตรงชายเรือน กลิ่นใบตะไคร้จากน้ำต้มสมุนไพรลอยอบอวล เจ้าทำอะไรอยู่ เขาถามเสียงอ่อน บัวคำไม่เงยหน้า เย็บผ้าให้ผัวข้า หรือเจ้าไม่ใช่ เขานิ่งไป บัว ข้าเคยรักเจ้าจริงหรือเปล่า บัวคำเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตานิ่ง เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เจ้ารักข้า ก่อนที่เจ้าจะลืมว่ารัก ไม่ใช่แค่การขึ้นเรือนร่วมนอน เมขลาทนไม่ได้อีกต่อไป นางจ้างคนจากเมืองเหนือให้ส่งของดีมาชุดหนึ่ง ดินปั้นผีเฝ้าเสาสาบานให้บัวคำหายไปจากเรือน นางแอบฝังไว้ใต้เสากลางบ้าน พร้อมกระซิบชื่อบัวคำสามรอบจบ แต่บัวคำรู้ทัน คืนนั้นเอง บัวคำนำขันน้ำมนต์จากวัดในเมือง เทรดที่ใต้เสา เสียงสวดมนต์จากปากหญิงบ้านป่าแผ่วเบาแต่ศักดิ์สิทธิ์ เสาที่มีดินผีนั้นเริ่มมีปลวกขึ้นอย่างรวดเร็วในค่ำคืนเดียว เมขลาเริ่มฝันร้าย ฝันเห็นผีสาวมาเดินวนอยู่รอบเรือน ขุนแผนเองก็ฝันเห็นบัวคำถูกผูกมือลากเข้าป่าไป โดยมือของผีดำมะเมื่อม ความร้อนรนของเขาทำให้เขาวิ่งหาบัวคำในคืนฝนตก ทั้งที่นางแค่ไปเก็บผักริมคลอง เจ้าบ้าไปแล้วหรือ ข้าแค่ไปเก็บผัก บัวคำตุเสียงแข็ง ขณะปัดใบไม้เปียกฝนออกจากผม ขุนแผนโผล่เข้ากอดนางแน่น ข้าขอโทษ ข้าไม่ควรปล่อยมือจากเจ้าเลย เช้าวันหนึ่ง เมขลาล้มฟุบกลางเรือน ขณะจะเทน้ำเสน่ห์ลงบนหม้อแกง ขุนแผนเห็นเต็มสองตา สิ่งที่ปิดบังไว้ทั้งหมดถูกเปิดเผย เจ้าใช้ยาเสน่ห์กับข้ามาตลอด เขาถามเสียงต่ำ มือกำแน่น เมขลาร่ำไห้ เพราะข้ารักท่าน ข้ากลัวเสียท่านไป ข้าสู้อะไรกับอีบัวคำไม่ได้เลย เจ้าผิดก็เพราะเจ้าคิดว่ารัก ต้องแย่ง ต้องขัง แต่ความรักที่แท้จริงต้องให้อิสระ ขุนแผนหันหลังให้เมขลา นางล้มลงร่ำไห้ไม่หยุด รุ่งเช้า ขุนแผนไปหาหลวงพ่อที่วัด ขอถอนคำสาบานกับเมขลา และทำพิธีคืนรักกับบัวคำ บัวคำไม่เอ่ยคำใด นางเพียงยืนเฉย น้ำตาไหลเงียบๆ ขณะขุนแผนวางพวงมาลัยไว้ที่เท้านาง ข้าทำผิดต่อเจ้า ยอมให้หญิงอื่นใช้เวทผูกหัวใจข้าไว้ แต่บัดนี้ข้ารู้แล้วว่า ใจข้ายังอยู่ที่เดิม หลังพิธี ขุนแผนไล่เมขลาออกจากเรือน นางกลับไปยังเมืองเหนือ พร้อมคำสาปแช่งในใจ แต่ไม่กล้าเอ่ยคำใด บัวคำกลับมาอยู่ที่เรือนเดิม และครั้งนี้ไม่ใช่แค่ในฐานะเมียหลวง หากแต่เป็นผู้หญิงที่เคยยืนอยู่ด้วยศักดิ์ศรี วันหนึ่ง ขุนแผนเข้ามานั่งข้างๆนางในยามเย็น เจ้ายังโกรธข้าอยู่หรือไม่ บัวคำยิ้มบาง ข้าไม่ได้โกรธ ข้าแค่เรียนรู้ว่า การทวงผัวคืนที่แท้จริงมิใช่การเอาผู้ชายกลับมา แต่คือการได้หัวใจเขากลับมา โดยไม่ต้องแย่งชิง ทั้งสองยิ้มให้กัน ใบตองที่ห่อขนมกล้วยในมือทั้งสองถูกแลกเปลี่ยน แสงแดดยามเย็นทอดผ่านชายคาเรือน เรื่องราวของหญิงที่ทวงผัวคืนจบลงด้วยหัวใจดวงใหม่ ที่ไม่ใช่ของผัวเพียงอย่างเดียว แต่เป็นหัวใจของเธอเองด้วย ที่กลับมาอยู่ในมือของเธออีกครั้ง